ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทั่วไปนะฮะ จากทุกภาคส่วนเลยให้เข้ามาร่วมกิจกรรมการเดินทางตลอด 9 วันที่เราจัดขึ้นเนี่ยฮะในช่วง 27 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคม ซึ่งตลอด 9 วันที่เราจะเดินทางร่วมกันเนี่ย ก็จะมีการเรียนรู้นะฮะ ว่าการนำแนวพระราชดำริมาใช้ในการอนุรักษ์แหล่งน้ำหรือว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพัฒนาเศรษฐกิจทำได้อย่างไรนะฮะเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วหวังว่าตลอด 9 วันที่เราเดินทางไปด้วยกันก็จะเกิดแรงบันดาลใจนะฮะนำแนวพระราชดำริเนี่ยไปประยุกต์ใช้ต่อขยายผลต่อยอดไปเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ย มีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์นะฮะแล้วก็ป้องกันการ เกิดอุทกภัยอย่างยั่งยืนครับ ก็ง่ายที่สุดในช่วง 9 วันแรกเนี่ยก็เข้ามาร่วมกับเรานะฮะเดินทางไปด้วยกันนะฮะเรียนรู้ไปด้วยกันซึ่งเราก็จะมีรายละเอียด ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในอีก1เดือนข้างหน้าเนี่ยว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางไปเนี่ยมีจุดไหนบ้างนะฮะ ท่านไหนสะดวกที่จะเข้าร่วมตั้งแต่จุดไหนก็ แล้วแต่ความสมัครใจนะฮะ